ข่าวสดเขาเปิดเผยไปแล้วบอกคนใกล้ชิดลุงเปียก บอกว่าลุงเปียกเนี่ยเขาไปสารภาพคดีเพราะว่าอะไรรู้ไหม โดนลูกน้องของตำรวจเนี่ยใช้ถุงคลุมหัวแล้วก็บีบบังคับ เอาไง ตำรวจต้องไอ้นี่นะ ต้องออกมาพูดอะไรบ้างนะ แล้วกล้องวงจรปิด ตรงจุดไหนจุดไหนที่ลุงเปียกเขาจะไปโดนเชิญไปอะไรต่างๆ ซึ่งลุงเปียกเนี่ยเขาเล่าให้คนใกล้ชิดฟังว่าตัวเองเนี่ยถูกถอดเสื้อ แล้วก็เอาถุงคลุมหัวก่อนที่จะใช้โซ่ล่ามข้อเท้าเพื่อบีบบังคับให้รับสารภาพว่าได้เป็นการกระทำป้าบัวผันจนเสียชีวิต ด้วยความกลัวไม่สามารถที่ต่อสู้ได้ จึงตัดสินใจยอมรับสารภาพเพื่อให้เรื่องจบ ลุงเปียกเนี่ยยังบอกกับคนใกล้ชิดอีกว่าส่วนสาเหตุที่ไม่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่ากลัวมีปัญหากับตำรวจในพื้นที่ เพราะว่าพี่สะใภ้กับพี่ชายเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ของสภ.อรัญญประเทศ โดยยังจำได้ว่าคนที่เอาถุงคลุมหัวเนี่ยคือลูกน้องของตำรวจ เป็นไงล่ะ